สวัสดีครับผมสายรักสุขภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำดื่ม ยี่ห้อ Senju no Mizu NEO นะครับ ตัวนี้คือน้ำดื่มไฮโดรเจนเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีเป็นโอ้โหบรรจุมาดีเลยทีเดียว ก็จะมีคำขอบคุณจากทางผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ พวกแผ่นพับต่างๆ ที่อธิบายถึง หลักการใช้หรือว่าพวก คุณประโยชน์ของมัน เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านให้ฟังหรือว่าแปลให้ฟังอีกทีนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีนอกจากนั้นก็จะมีตัวแผ่นพับอะไรอย่างเงี้ยแถมมาให้นะครับ แน่นอนตัวนี้มีที่เปิดฝาด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นที่เปิดฝาพิเศษของมันโอเคก็น่ารักเลยทีเดียวของทางญี่ปุ่นเขาเนาะกระจุกกระจิกของเล็กๆน้อยๆน่ารักนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสารขอบคุณจากท่านประธานนะครับ อันนี้ก็ น่าจะไม่สำคัญมากผมผ่านแล้วกัน แน่นอนตัวนี้สุดยอดมากที่ผมชอบก็คือมีเป็นคล้ายๆกับ ผลงานวิจัย ซึ่งเขาก็จะมาอธิบายให้ละเอียดเลยว่ามันมีผลยังไงต่อสุขภาพบ้าง แน่นอนคือไม่ใช่ลอยๆมาว่าแบบเฮ้ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ตัวนี้เขามีผลงานวิจัยมารองรับเรียบร้อยนะครับ น้ำดื่มตัวนี้นะครับ ให้ดูเลยเป็น 250 ml นะครับ เป็นน้ำที่ เหมือนกับใส่สารไฮโดรเจนเพิ่มเข้าไป และ ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อที่ผลิตที่จังหวัดคาโกชิมะ ที่อุทยานแห่งชาติคิริชิมะ นะฟังดูแค่นี้ก็รู้สึก น่าจะเป็นของดีแล้วใช่ไหม ถามว่ามันมีความพิเศษยังไงอีก ในอุทยานแห่งชาติคิริชิมะคิงโกวะเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแร่ธาตุซัลเฟตซึ่งช่วยในด้านคุณค่าทางโภชนาการเข้าไปอีกนะฮะ ตัวนี้นะครับมีคุณประโยชน์ในด้านการต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แล้วก็ป้องกันการแพ้สารต่างๆ ช่วยปรับปรุงการเผาผลาญไขมัน ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส ป้องกันผิวหยาบกร้าน ช่วยในการฟื้นตัวจากอาการเหนื่อยล้า อาการภูมิแพ้และ สภาวะสมองเสื่อม เรียกได้ว่าคุณประโยชน์ครบครันเลยทีเดียวทั้งความงามและด้านสุขภาพนะครับ ตัวนี้ นอกจากนี้เขายังมีการการันตีด้วยสินค้าที่เป็นนวัตกรรมคุณภาพระดับโลกถึง 6 ปีซ้อน นะฮะตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2020 เลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ย หลายเจ้าอื่นๆ อาจจะเรื่องของรสชาติเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่ของที่นี่นะครับได้รับรางวัลรสชาติยอดเยี่ยมจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกถึง 6 ปีซ้อนด้วยกันเลยทีเดียว นะฮะครับส่วนยังไงเดี๋ยวราคาหรือว่าพวกข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้เป็นระยะนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้